สวัสดีนะคะ ทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้หุ้นไทยเที่ยงไทยบ่ายนะคะ ไทยเที่ยงไทยบ่ายค่ะวันนี้ เน้นไทยบ่ายนะคะ หุ้นไทยเช้าช่อง9ไปแล้วนะคะ ตัวนี้มาหุ้นไทยช่อง9ไทยเที่ยงไทยบ่ายค่ะ นะคะ วันนี้วันที่5ไม่ใช่วันที่8ค่ะเดือน3ปี64นะคะ วันที่8เมื่อเช้าก็โดนไปเต็มๆแล้วค่ะไทยเช้าออก343กับ32ได้เจาะนะคะ34เจาะเข้าไป นะคะ10บนได้แต่ว่า เจาะ43ล่างนะคะฟันผิดนะคะเมื่อเช้า10บนต่อเลยค่ะ10บนมาแน่นอนนะคะ10บนมาแน่นอนนะคะ093 0936นะคะ2ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เด่นๆของเขาเลย09ค่ะ เด่นๆของเขา09นะคะ3ตัวก็093นะคะ จัดไปเลย09 06 39 36ค่ะ แล้วก็03นะคะ03 29 26ค่ะ03 29 26 32นะคะตัวหนึ่ง32ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เด่นๆของเขาเลยค่ะ หุ้นไทยช่อง9นะคะ ไม่ไทยเที่ยงก็ไทยบ่ายค่ะ10บนมาดีนะคะ10บนจัดไปได้เลยนะคะเด่น10บนแม่นมากนะคะ10บนแม่นนะคะฟันตัวเดียวฟัน6เอ้ยฟัน9ค่ะรอง0นะคะ ฟัน9รอง0 3ตัว093นะคะ จัดไปนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะซื้อตัวไหนขอให้ได้ซื้อตัวไหนขอให้โดน ขอให้บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนค่ะบ๊ายบาย